สวัสดีครับ ผมเซลฟิลจากบริษัทอีซูซุสงวนไทยครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักเจ้าตัว FRR 210 แรงม้า เจ้าแห่งรถบรรทุก Isuzu King of Truck ตัวนี้กันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ 210 แรงม้านะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 210 แรงม้า ที่รอบต่ำ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ และยังให้แรงบิด 637 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง 1,600 นิวตันเมตรต่อนาทีด้วยนะครับ ชุดเกียร์ของเรานะครับ เรายังใช้ชุดเกียร์ตัวเดียวกับตัว FTR 240 6 ล้อใหญ่ และยังมีในรุ่นของ FVM 240 10 ล้ออีกด้วยครับ ตัวต่อไปที่ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับ ก็จะเป็นตัวเฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายของเรามีขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งตัว 210 แรงม้านะครับ มีให้เลือกเฟืองท้ายอยู่ 2 แบบนะครับ คือเฟืองช้ากับเฟืองเร็ว ตัวนี้ของเราเป็นเฟืองเร็วนะครับ ตัวเฟืองเร็วเฟืองนี้ก็ เหมาะสำหรับการบรรทุกหลังถนนนะครับ บรรทุกหินดินทรายวิ่งส่งกันไกลๆนะครับทำให้ลูกค้าประหยัดต้นทุนในการ บรรทุกสินค้านะครับ คือลดต้นทุน save ค่าน้ำมันนะครับทำให้ลูกค้าประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับ กระบะของเรานะครับ ใช้กระบะของบริษัทสามมิตร นะครับรับประกัน 3 ปีตัวนี้นะครับ พร้อมคอกรั้วอีก 2 เส้น นะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นแชสซีตามผมมาเลยครับ ของเรานะครับแชสซีมีขนาดใหญ่นะครับเหมาะสำหรับการบรรทุก ส่วนแหนบนะครับ มีขนาดกว้างใหญ่เหมาะสำหรับการบรรทุกนะครับทำให้ลูกค้านะครับ หรือผู้ขับขี่รู้สึกถึงความนุ่มนวลของรถบรรทุกอีซูซุของเรา นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ระบบเบรกของเราเนี่ย เป็นระบบเบรก แบบ Air Over Hydraulic นะครับ เรามาดูกันที่ตัวของภายในนะครับเดี๋ยวตามผมขึ้นมาเลยนะครับ ครับเรามาดูห้องโดยสารของเจ้า Isuzu FRR 210 แรงม้านะครับ ตัวนี้ออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะครับ ทำให้ผู้ขับขี่และผู้ติดตามนะครับ นั่งได้อย่างสะดวกสบายกว้างขวางนะครับ ปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับ เรามาดูที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยออกแบบมาให้กระชับมือนะครับ จับง่ายสะดวกสบาย พร้อมแอร์แบ็กเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นะครับทำงานร่วมกับเข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าปัดใหม่ นะครับ อ่านง่าย และออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะครับ มองเห็นชัดพร้อมมาตรวัด ความดันลมเบรกนะครับ แสดงผลดิจิตอลใช้งานง่าย สะดวกสบายอีกด้วยนะครับ แอร์สมบูรณ์แบบนะครับ พร้อมระบบไหลเวียนอากาศได้ 2 แบบนะครับ 6 ทิศทาง พร้อมช่องแอร์ขนาดใหญ่ เพิ่มประสิทธิภาพให้กับความเย็นนะครับ เย็นเร็วเย็นจัดนะครับ ด้านความสะดวกสบายเรายังเพิ่ม กระจกไฟฟ้าและ central lock ให้สำหรับลูกค้าอีกด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าเพจที่ติดตามทุกท่านนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือว่าติดต่อ อีซูซุสงวนไทย ที่ใกล้บ้านท่านทุกสาขานะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ